อัตตกิลมัฏฐะเนี่ย นะ มันเป็นสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนที่ลึกซึ้งอัตตะแปลว่าตัวเอง กิลมัฏฐะแปลว่าทำความลำบากให้แก่ตัวเอง เป็นความทำความลำบากให้แก่ตัวเอง แล้วก็ยิ่งทำก็ยิ่งเกิดอัตตา มันมีความซับซ้อนฟังให้ดีนะ จะบอกว่าอัตตกิลมัฏฐะ หมายความว่าไปบำเพ็ญ ทุกขกริยาก็ได้ เป็นความหมายอันตื้นอันง่ายที่สุดนะ อ่า ง่ายที่สุดนะเป็นการทรมานร่างกาย อ่าทำให้ความเจ็บปวดทำให้ความอดทนแบบทุกๆทรมานเดือดร้อน เข้าใจกันอย่างนั้นเยอะ จริงๆมันลึกซึ้งในคำว่าอัตตามันมีโอราริกะอัตตามโนมยอัตตาอรูปอัตตา อัตตามันลึกซึ้งกันถึงขั้น ที่ท่านตรัสไปสามชั้นนี่ก็ยิ่งลึกซึ้ง เพราะกิลมัฏฐะคือหมายความว่า มันเป็นการทรมานตนเอง ถ้าจะพูดกันอีกนัยยะหนึ่งนะ คนที่ไปหลงทางภายนอกไม่ใช่ไปเข้าไปภายใน หลง เข้าไป ยึดติดในเรื่องของภายนอกแล้วก็ปฏิบัติเอาเป็นเอาตาย นะจริงๆจังๆอยู่กับภายนอก ภายนอกตาหูจมูกลิ้นกายและก็เรื่องของลาภยศสรรเสริญหรือก็เรื่องโลกียสุข ไอ้โลกียสุข ที่ไปหลงความรู้ โลกียสุขที่เป็นหลงความรู้นี่แหละเป็นอัตตาชนิดที่ หยาบใหญ่มากนะ แต่ลึกมาก หยาบใหญ่มากที่น่าจะรู้ แต่ลึกมาก มันลึกมันก็เลยรู้ยาก ยังไม่ถึงความลึก มันหยาบใหญ่ขนาดมันหยาบใหญ่อยู่ลึกยังจับไม่ได้เลย เพราะหลงไปใหญ่เลยเนี่ยอาตมาเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย หลงความรู้ หลงความรู้ ความรู้พระพุทธเจ้าของพระพุทธเจ้านี่จะมีเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายเป็นปริเฉทปริเฉทปริเฉท ศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญา พระโสดาบันก็ศีลสมาธิปัญญาระดับหนึ่ง เช่นที่อาตมาเคยบอกว่าถือศีลห้านี่แหละ ปฏิบัติให้บรรลุธรรมศีลห้านี่คุณจะเป็นโสดา คุณปฏิบัติศีลแปด ถือศีลแปดเนี่ยให้บรรลุธรรมคุณจะเป็นสกิทา ถือศีลสิบ คุณปฏิบัติเถอะศีลสิบดีๆนี่คุณจะได้เป็นอนาคา สูงก็ศีลสิบขึ้นไปก็ รวมเลย จุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลอะไรกันแล้วแต่ ก็เป็นอรหันต์ นี่โดยบัญญัติภาษาง่ายๆแล้วก็ ทำให้ แต่ผู้ที่สอนผู้ที่รู้ผู้ที่ปฏิบัติกันทุกวันนี้ในศาสนาพุทธ ไม่รู้เรื่องเรานี้เลย ไม่รู้เรื่องและไม่เอาจริงเอาจังด้วย มันศาสนาพุทธถึงศูนย์เลย ไม่มีศีล ศีลไม่เป็นมรรคเป็นผล แม้แต่ไปบวชแล้ว มันชัดเจนยืนยันเลยว่าทุกวันนี้พระมีศีลไหมไม่รู้ศีลห้าศีลแปดศีลสิบ พอรู้เป็นจารีตประเพณี ศีลห้าศีลแปดศีลสิบที่เป็นปรมัตถ์ที่เป็นเรื่องจริงเลยเนี่ยไม่รู้ ปฏิบัติไม่ถูก จารีตประเพณีถือกันมายังไงถือตามจารีตประเพณีเป็นประเพณีเฉยๆเพราะฉะนั้นผู้ที่ไปปฏิบัติไปเรียนปริญญาเก้าไปเรียนด็อกเตอร์ไปปฏิบัติเป็นอะไรอะไร จึงมองว่าเนี่ยมันชั้นพื้นฐานไม่เอาฐานเลยศีลห้าศีลแปดศีลสิบ ก็เลยไม่มีศีลเลย เสร็จแล้วมันก็จะเสียสิว่าเอ๊ะพระไม่มีศีลได้ไงก็ไปยึดเอาวินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นศีล โดยภาษาวินัยกับศีลมันคนละอย่างกันเลย ก็ไม่รู้ จนกระทั่งมันชัดเจนเลยว่าตกลงพระภิกษุมีศีลเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบเจ็ดเห็นไหม พูดกันหน้าตาเฉยเลย เห็นไหมว่าไม่มีศีล ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยฆ่าสัตว์อย่าลักทรัพย์อย่าอะไรไม่ใช่เลยวินัยอ่ะ <laughs> วินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดน่ะมันไม่ใช่ศีล มันเป็นข้อปฏิบัติที่พระเจ้าตั้งขึ้นมาทีหลังจากการที่ มีพฤติกรรมจริงของคน แล้วก็ค่อยๆตั้งมาอันไหนผิดก็ค่อยๆตั้งอันไหนเกิดผิดจนกระทั่งตั้งท้วงต้องมีคนมา เป็นเป็นต้นเหตุ แล้วถึงจะมาตั้งวินัย นะอย่างนี้ก็ ไม่เข้าใจกัน เป็นการสลับสับสน ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรกันก็ไม่เกิดมรรคเกิดผลตามลำดับอย่างน่าอัศจรรย์ ของศาสนาพุทธ นะเพราะฉะนั้น จรณะสิบห้าวิชาแปดอันเป็นพุทธคุณแท้ๆของศาสนาพุทธเสื่อมไป ศีลอปัณณกะปฏิปทาสามไม่มี เพราะฉะนั้นสัตธรรมเจ็ดไม่มีฌานไม่มีวิชาแปดไม่มี ก็เท่ากับศาสนาพุทธไม่มี เพราะฉะนั้นสิบห้าวิชาแปดหรือจรณะ วิชาจรณะสมบัติ ไม่มีแล้วในศาสนาพุทธ อัตตกิลมัฏฐะ เพราะงั้นชนิดหนึ่งที่เป็นหลง ความรู้นั่นก็เป็นอัต อัตตะทำความลำบากให้แก่ตนแต่ไม่รู้จักอัตตา ไม่รู้จักอัตตา นะ ก็ลดอัตตาไม่ได้ เมื่อไม่รู้จักอัตตามันก็จะไปลดอัตตาได้ไง แต่ทั้งที่เป็นโอราริกะแปลว่าอัตตาใหญ่อัตตาหยาบออกมาจากข้างนอก ไป ยึดทางโลกเอาโลกเอาโลกียะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แม้แต่ที่สุดยศศักดิ์บรรยศศักดิ์ ความรู้ อะไรก็ต่างๆนานา มาเมา อยู่ที่ตัวเองโดยไม่รู้ตัว ก็เป็นการ กิลมัฏฐะเป็นความลำบากของชีวิต เป็นความลำบากนะหอบไว้เยอะ หอบไว้แล้วไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้พาบรรลุไม่ได้พาปฏิบัติจนบรรลุธรรมอะไรเลย ได้แต่รู้ความหมายของบัญญัติของภาษา จนกลายเป็นปทปรมะบุคคล เป็นผู้ที่ เป็นบัวใต้ตม ไม่ได้บรรลุไม่ได้โผล่ขึ้นมาเลย นะและท่านก็ขยายความบัวใต้ตมนี้ว่าเป็นผู้ที่รู้พุทธพจน์ก็มาก ท่องไว้ก็มาก ทรงจำไว้ได้ก็มาก สอนผู้อื่นอยู่ก็มาก นะ แต่ไม่มีการบรรลุมรรคผลใดเลย นี่คือปทปรมะบุคคล ไม่บรรลุใดๆเลยในชาตินั้นในชาติที่ นี่แหละรู้มากนี่แหละ แต่ไม่ได้บรรลุธรรมอะไรโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผล ก็ไม่ได้เข้าเลย ไม่ได้เข้าไปถึงไม่ได้เข้าไปสัมผัสไม่ได้เข้าไป สัมผัสเจตเจตสิกรูปนิพพานอะไรของ ความเป็นโลกุตตรธรรมหรืออาริยธรรมเลย แต่หลงว่าตัวเองเนี่ย เป็นผู้รู้เป็นผู้ได้เป็นผู้มีเป็นผู้สอนเป็นผู้ที่สาธยายได้รับการเคารพกราบคารวะสรรเสริญเยินยอ ไอ้นี่แหละเป็นภัยร้ายมากเลย พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ถึงขั้นว่า ลาภสักการะสรรเสริญต่างๆเป็นอันตรายอันแสบเผ็ดแม้แต่พระอรหันต์ แม้ท่านเป็นอรหันต์ ถ้ายังหลงในเรื่องของ โอราริกอัตตาของ ความรู้ ถ้า ถ้าด้านด้านด้านที่มันเป็นอัตตาตัวตรงนะ มันไม่ไม่ได้ออกมาข้างนอกไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับข้างนอก ลึกอัตตาตัวตรง ที่เป็นหลงโอราริกอัตตาตัวในเลยมันก็แล้วไปเถอะมันก็จะกลายเป็นฤาษี เข้าไปเป็นเชนเลยเลย นะมันไม่ไปเกี่ยวข้องอะไรกับคนเลยแต่ถ้าเปิดข้างนอกเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับคนนี่ทีเนี้ย มันจะไปเกี่ยวข้องกับคน เกี่ยวข้องกับคนแล้วก็ทำให้ตนเองลำบากที่จะต้อง หนึ่ง ระมัดระวังเรื่องลาภ สองระมัดระวังเรื่อง ยศ สามระมัดระวังเรื่องสรรเสริญ ไอ้การระมัดระวังด้วยสัมมาทิฏฐิ ด้วยการสำรวมระวังเพื่อที่จะไม่ติดไม่ยึดไม่จมไปอย่างนั้นก็ดีไป แต่นี่ไประมัดระวังเพื่อกลัวจะเสีย เสียลาภเสียยศเสียสรรเสริญเสียสุข นี่สิมันเป็นอัตตกิลมัฏฐะ เป็นความลำบากที่จะต้องเฮ้ยอย่าเสื่อมนะอย่า น้อยลงนะ มากขึ้นไม่ว่านะ รู้ตัวหรือเปล่าอันเนี้ย เพราะฉะนั้นทาง ทางเถรสมาคมนั่นนะ ทั้งหมดเลยนะ เป็นศาสนาที่เต็มไปด้วยโลกียะ ลาภยศสรรเสริญโลกียสุขทั้งนั้นเลย ไม่ได้ออกมาเลยอาตมาก็พูดไม่รู้กี่ทีแล้วว่า พระพุทธเจ้านี่เป็นถึงพระพุทธเจ้านะ ท่านเป็นใหญ่หมดเลยท่านจะเป็นใหญ่ทางด้านลาภยศสรรเสริญโลกียสุขขนาดไหนท่านก็เป็นได้ ท่านทิ้งถอย ออกมา สู่ความไม่เก็บไว้เลย สุขก็ยังไม่เอาไว้ อันนี้ลึกซึ้งสุขเนี่ย อ่า ไม่ใช่เป็นการ เสพสุขโดยการมาทรมานตนอะไรไม่มี นะ เพราะฉะนั้นสุดยอด ของสัจจะที่พระพุทธเจ้าท่าน แสดงองค์เองแสดงพระองค์เอง ต่อโลก เข้าใจยาก มันผู้ที่ไม่เข้าใจก็ยัง จมอยู่ ในเถรสมาคม เป็นพระที่พอเข้าใจด้าน ง่ายๆตื้นๆว่าเอ้ยอย่าไปหลงยะลาบนะ หนีเข้าป่าก็เป็นพระมักน้อยสันโดษนะ นะก็เหมือนกับเชนเหมือนกับหลายศาสนา เขาก็รู้เรื่องลาภเรื่องตื้นๆนี่เขาก็ทิ้งไม่เอาอ่ะ อ่า ก็ดี ผู้เขาไม่ติดยึดเรื่องนี้ไม่ติไม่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 เอาลาภเอาอะไรแต่แต่มันซับซับซ้อนไม่ได้ทิ้งจริงซับซ้อนเนี่ยแล้วก็ยังยึดว่าเป็นตัวกูของกูยังอย่างอาตมายกตัวอย่างอย่าง มหาบัวอย่างนี้เป็นต้น อ่าที่เอา สถานะของ นักบวชนี่แหละ ไปทำเป็นว่าใหญ่ จะต้องเอามาช่วยประเทศชาติ แล้วก็บอกว่าเอามามามาจะรวบรวมเนี่ยเอามาช่วยประเทศชาติ ก็คือเรี่ยรายอย่างชาวบ้านนี่แหละ เรี่ยรายในฐานะพระ แล้วก็อิงแอบประเทศชาติอิงแอบสถาบันอะไรไปเรี่ยรายมันก็ได้สิ แล้วก็นึกว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่ได้มาก็เอามาเข้า คลัง เสร็จแล้วก็เป็น เลนเป็นหมัดอะไร ตายแล้วก็ยังมาเฝ้าเป็นของตัวของตนอาตมาอธิบายไปหมดแล้ว นะ โดยไม่รู้ตัวหรอกว่าทำอะไร ยึดติดอะไรมันไม่ใช่หน้าที่ของพระที่จะไปทำงั้นแต่บอกว่ายิ่งใหญ่ทำให้กับประเทศเลยก็ไม่ใช่ซึ่งมันก็เลยยิ่งหลงเพลิดกันอะไรต่างๆนานา ไม่หันเข้ามาสู่สัจจะสัจจะที่เป็นโลกุตระเรียนรู้จิตเจตสิกรูปแล้วก็ทำนิพพานให้แก่ตนได้ได้ นะ ถ้าเผื่อว่าทำนิพพานให้แก่ตนได้ ไม่ว่าจะเข้าใจผิดเข้าใจถูกอย่างไรก็แล้วแต่ เช่น อาตมา เข้าใจนิพพานเป็นอย่างนี้ ใครก็ตามถ้าเข้าใจมีทิฏฐิเช่นเดียวกันกับอาตมา ปฏิบัติมันก็ต้องมาเป็นอย่างที่อาตมาเป็น นะ ถ้า นิพพานอีกอันหนึ่งเอาง่ายๆ ต่างกันกับของอาตมา เขาเข้าใจนิพพานต่างกับอาตมา แล้วก็ก็ไปปฏิบัติที่เขาเข้าใจ มาต่างกันเขาก็ต้องได้อันนั้นนิพพานเขายืนยันไหมว่าอันนั้นนิพพาน อธิบายได้ไหมว่านิพพานคืออย่างไร อธิบายมาเป็นภาษาไทยภาษาคนภาษา ง่ายๆให้คนอื่นเขาเข้าใจได้ไหมว่าหมายถึงจิตเจตสิกอย่างไรถ้ามันเป็นนิพพานน่ะ มันมีลักษณะอย่างไร มาอธิบายกันยังไงยังไง เด็กๆหรือชาวบ้านสามัญถ้ามันมีสภาวะจริงมันก็พออธิบายพอรู้ได้ โดยเฉพาะอยู่ร่วมกัน นิพพานคือไม่มีโลภโกรธหลง ไม่ไปหลงลาภยศสรรเสริญโลกียสุข พบคุณกันอยู่ด้วยกันก็จะรู้เลยว่ามันไม่มีสิ่งเหล่านี้ นะนี่ภาษาง่ายๆ แต่ผู้ยังจมอยู่ในลาภยศสรรเสริญโลกียสุข แล้วจะไปบอกว่าฉันเนี่ยเป็นผู้รู้ศาสนาพุทธ ผู้ออกมาอย่างพุทธเจ้าท่านออกมาแต่ถ้าผู้รู้จริงที่อาตมาก็อยู่ในโลกนู้นอาตมาก็ออกมา ก็นั่นเป็นไม่ได้ไปเอาลาภยศสรรเสริญไม่ได้มีทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มีลาภยศสรรเสริญไม่ได้มีสรรเสริญไม่ได้ถูกด่า สำหรับผู้ที่เข้าใจจริงเท่านั้นเองไม่ด่ายกย่องบูชาเคารพแล้วบูชาเคารพอย่างยกย่อง เหนือเกล้าเหนือเศียรอย่างที่เขาพูดมาเขาไม่ได้เสแสร้งครับ เขาเป็น สิ่งที่เป็นสัจธรรมที่เขามีความรู้ใน จิตลึกๆแล้วโอ้โหสิ่งนี้ใช่หายาก ยุคยุคนี้ยิ่งหายากเป็นสิ่งที่จะต้องบูชาเชิดชู มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ เคารพอย่างแรงกล้า ศรัทธาอย่างแรงกล้าเชื่อถืออย่างแรงกล้ามันเป็นสัจจะของมัน ไม่ใช่ความว่าคำว่าแรงกล้าที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส นะเรื่องโลกุตตรธรรม ไม่ใช่ว่ามัน มันไม่มีสภาวะจริง ที่พระเจ้าท่านตรัสว่าผู้ที่รู้จักได้รู้โอ้โหนี่สัจธรรมได้ฟังจากพระพุทธเจ้า ได้ฟังจากสัตบุรุษ โอ้ได้ฟังแล้ว ละอายที่ตัวเองเข้าใจผิดมา แล้วตัวเองก็เป็นโอ้เห็นเป็นหูสัจจะโอ้โห เคารพเลย ศรัทธาเชื่อถือเลยอย่างแรงกล้าอย่างติดพังติดพังเลย อย่างนี้เป็นต้น นั่นซึ่งเป็นลักษณะจริงของจิตมนุษย์นะ จิตจริงของมนุษย์ แต่ผู้ไม่มี <laughs> ดีไม่ดีตรงกันข้ามกันอีก อ่า อ่ามันก็เป็นสัจจะนะนะ เพราะอัตตกิลมัฏฐะที่อาตมาอธิบายเป็นอัตตา แบบใหญ่โอลาริกอัตตาแล้วเป็นภายนอก ทีนี้เข้ามาภายนอกภายในเรียกว่า มโนมยอัตตา อัตตาที่จิตเนี่ย ภายนอกกับภายในด้วย มโนมยอัตตา อันเป็นตัวเอง และก็ยึดเป็นอัตตาของตัวเอง การยึด นะอธิบายการยึด การยึดพระพุทธเจ้าท่าน แจกไว้สี่อย่าง ยึดเป็น จริงๆนะเป็นสี่อย่างนี้เป็นอัตตาหมด หนึ่ง กามุปาทาน ยึดกามเป็นอัตตา สองยึดทิฏฐิเป็นอัตตาทิฏฐุปาทาน สามยึดศีลพรตเป็นอัตตา สี่ยึดอัตวาทุปาทาน อันที่สี่นี่ยึดมันหมดเลยทั้งสามนั่นนะเต็มบ้องสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนเลย อาตมาก็เคยแปลแต่ก็ยังไม่ถึงใจตัวเองสักทีเลยว่ามันยึดเป็นอัตตาทั้งวาทะ แค่คำพูดวาทะเนี่ย คำพูดที่กล่าวว่ากาม คำพูดที่กล่าวว่าทิฏฐิ คำพูดที่กล่าวว่าเป็นข้อปฏิบัติหรือศีลพรต มันได้แต่ภาษาคำพูดเท่านั้น เช่นมหาบัว ไม่รู้จักกาม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสติดยึดกินปากปากแฉะ ตลอดเวลาทั้งวันทุกวันจนตาย ก็ไม่รู้เรื่องกามคุณห้า นี่แหละเป็นวาทะได้แต่วาทะเรื่องกามเรียนเป็นปริญญานะ มหาบัวนี่ได้ปริญญาสามหรือปริญญาสี่เนี่ย นะ ก็ยึดติดตัวตนเป็นอัตตาอยู่อย่างนั้นน่ะไม่เข้าใจ ทีนี้ไปมีทิฏฐิก็ไปเป็นทิฏฐิเป็นเดรัจฉี เข้าใจทิศทางผิดไปปฏิบัติออกไปนั่งสะกดจิต ออกพระเป็นพระป่าพระเถื่อนไม่ได้อยู่ในจรณะสิบห้าวิชาแปดอปนกปฏิปทาสามก็อธิบายไปตามอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้มาสำรวมสังวรโภชเนมัตตัญญุตาเนี่ยกินมากับโภชเนมัตตัญญุตา ก็ไม่รู้เรื่อง ข้อปฏิบัติศีลพรต ออกป่าออกเขาออกถ้ำเลย นะ แล้วก็ไปนั่งสะกดจิตอีก ทั้งๆที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมรรคองค์แปดโพชฌงค์เจ็ดโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด จรณะสิบห้า ไม่ได้รู้เรื่องเลย ศีลพรต เพราะฉะนั้นนี่คือความเป็นอัตตา ยาวละ ไม่เปล่าได้แต่ได้ได้ไปลงติดยึดเป็นความรู้ นะแต่ทีนี้ไม่รู้เอาจริงๆอันนี้ ไอ้นั่นไปลงเป็นความรู้ก็บานปลายไปความรู้ที่พูดเป็นอัตอัตโอราริกอัตตาอันนี้มโนมยอัตตา ตัวเอง มโนมยะ นะยึดจิตที่โง่โง่ของตัวเองเนี่ยมโนมยะ อวิชชาตัวเองเนี่ย ยึด ยึดหมดทั้งกามยึดหมดทั้งทิฏฐิยึดหมดทั้งศีลพรต นะ อันนี้ไม่ใช่วาทะทีเดียว นะไม่ใช่อัตวาทุปาทานทีเดียวแต่ยึดผิดหมดกามก็ไม่รู้ก็ยึดติด อย่างมหาบัวนี่ยึดติดใช่ไหม นี่ตัวอย่างเนี่ยที่ยกยืนยันอยู่นี่ กินหมากกินพลูอยู่เนี่ย กาม ทิฏฐิก็เป็นทิฏฐิตามที่ตัวเองยึดติดแรงด้วยนะยึดทิฏฐิตัวเองแรงด้วย แล้วก็ปฏิบัติศีลพรตเพราะทิฏฐิผิด ศีลพรตจึงพลอยผิดไปอย่าง วิธีปฏิบัติศีลปฏิบัติพรต ออกนอกรีดหมด อย่างนี้เป็นต้น อาตมาพูดยกตัวอย่างเอาบุคคลมาอ้างอิงยืนยันเนี่ย เพื่อที่จะบอกความจริงว่ามันเป็นความจริงไม่ใช่อาตมาพูดลอยลมไม่มีตัวใครปฏิบัติ มีจริงๆปฏิบัติจริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกต้องจริงๆแล้วคนก็ไปยอมรับนับถือกันนี่อาตมาสงสาร อยากจะให้รู้อยากให้เข้าใจขอบอกด้วย ฉีกอก ให้ดูเลยว่าอาตมาไม่ได้เกลียดได้ชังมหาบัวไม่ได้เกลียดได้ชังผู้ที่อาตมาตำหนิ อาตมาพูดสัจธรรมที่ตำหนิ สงสารมหาบัวแต่อาตมา ต้องต้องพูดถึงธรรมะ อาตมาไม่ได้หมายถึงบุคคล แต่บุคคลคือมหาบัวเนี่ยไปปฏิบัติธรรมะผิด มันก็ออกไม่ได้อาตมาพูดธรรมะที่มันผิดของมหาบัวกล่าวมหาบัวลงไปชัดๆเลยมหาบัวผิดอย่างนี้ผิดอย่างนี้ผิดอย่างนี้ผิด มันจริงไหมล่ะที่อาตมาพูดมันจริงไหมล่ะ มันจริงด้วยตามธรรมะ แล้วก็จริงด้วยที่บุคคลผิด แล้วก็มาหลอกให้บุคคลไปหลงผิดกันทั่วบ้านทั่วเมืองนี่มันน่าสงสารศาสนาไหม ไปเข้าใจผิดไปนับถือบุคคลผิดมาเป็นถูก ไอ้ยา <laughs> มันจะไม่ได้อะไรอ่ะ ชีวิตนี้แบบคนที่ใฝ่ธรรมะอยากได้ธรรมะเยอะนะผู้ศรัทธานับถือนะเยอะนะ มันยิ่งน่าสงสารตรงนี้อีก อาตมาเนี่ยบอกไปก็หลายทีแล้วอาตมาไม่ต้องการลูกศิษย์ไม่ต้องการบริวารไม่ต้องการอะไรทำความเห็นให้ถูกทำความจริงให้ถูก ให้ได้รับเท่านั้นเอง ก็จะบอกว่า ก็เพื่อลูกศิษย์มหาบัวนะก็ถูก ให้ได้ฟังได้ฟังดีๆฟังด้วยดี นะฟังด้วยดีแล้วจะได้ปัญญาแล้วจะได้โอ้เราหลงผิดมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ให้เขาเข้าใจด้วยตัวเอง ให้เขารู้ได้เขาเกิดปฏิบัติมาโอ้ โพธิรักษ์ได้พูดถูกเนาะฟังมาตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ยแล้วโอ้โหด่าโพธิรักษ์มาตั้งนานในใจแล้วนี่แหละถึงจะเกิดความละอายอย่างแรงกล้า โอ้ยเข้าใจว่าโพธิรักษ์นี่มันบ้าบ้าบอบอมันผิดผิด มันเลอะเทอะมันจะมาทำลายศาสนาจะมาอะไรจริงๆพอมาเข้าใจได้ตายตายตายนี่เนื้อแท้แก่นแท้ท่านตรัสเป็นลำดับลำดับผู้ปฏิบัติต้องการแก่นแต่ไปได้แต่ใบดอก ผู้ที่ต้องการแก่นไปได้แค่สะเก็ด นั่นคือศีลก็ไม่ได้ ต้องการแก่นแต่ไปได้แค่เปลือก คือสมาธิ ก็ไม่ได้ ได้ต้องการกระพี้ คือคือปัญญาก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพวกที่จะต้องการแก่น แต่ไปพยายาม เออได้กระพี้ก็จะได้ปัญญาบ้าง ได้เปลือก ก็จะได้สมาธิบ้าง ได้สะเก็ด ก็จะได้ศีลบ้าง ไม่ได้ ต้องการแก่นนะไม่ได้สักอย่างศีล สะเก็ดเปลือกกระพี้ก็ไม่ได้ ไปได้แต่ดอกใบผลทุกวันนี้ใช่ไหม ศาสนาทุกวันนี้ดอกใบผลคืออะไรลาภสักการะสรรเสริญเสียงเยินย่อ ดอกใบผลน่ะคือลาภสักการะโลกธรรม ใช่ไหม ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้ว่าศีลก็มีมีแต่วินัย <laughs> กลัวจะอาบัตินั้นน่ะระมัดระวังแต่อาบัติกันอย่างนั้นน่ะแม้แต่อาบัติ ปาราชิกอาบัติสังฆาทิเศษไม่ต้องพูดเลยย้ำเยะกันอยู่ในนั้นน่ะยิ่งอาบัติน้อยอาบัติเล็กไม่ต้องพูดเลยเลอะกันอยู่นั่นน่ะ อาตมาเกิดมาชาตินี้ก็มากอบกู้ศาสนาพุทธ มากอบกู้ ที่มันเสื่อมไปไม่ใช่เป็นเจ้าของนะพูดเนี่ย แต่อาตมาเป็นผู้ที่มากอบกู้จริงๆพูดอย่างเหมือนกับมันใหญ่อะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้แค่นี้แหละ ได้แค่ผู้ที่มาเข้าใจแล้วก็มา เห็นดีเห็นงามแล้วก็มาปฏิบัติเอา ก็ได้เท่าที่ได้ แล้วก็อาตมาก็ยัง สบายใจ สบายใจและภาคภูมิใจอยู่ว่าอาตมาทำงานมา สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วนี่ก็ พูดถึงความตายของตนเองไปอยู่ บอกเออก็คงจะไม่นานไม่ช้าก็คงจะต้องตาย แล้วก็ได้ทำงานมา ล้มเหลวไหมอาตมาก็ภาคภูมิใจที่ว่าไม่ล้มเหลว พออาตมาได้ทั้งเขียนทั้งพูดทั้งได้พากันปฏิบัติ จนกระทั่งเกิดมรรคเกิดผล เกิดบรรลุธรรมจางอย่างแท้จริง มาเป็นสังคมสาราณียธรรมหก นะ มาเกิดสังคมที่ มีศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะกันจริงๆแล้วจึงเป็นมรรคเป็นผล มาอยู่รวมกัน เป็นกลุ่มมุนเป็นกลุ่มหมู่ของชาวพุทธที่แท้จริง ยืนยันได้ว่านี่คือชาวพุทธที่แท้จริง เป็นชาวพุทธที่เป็นอาริยะ ชาวพุทธที่มีโลกุตตรธรรม จึงอยู่กันอย่างเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรม ลาภที่ได้มาโดยธรรมก็ยอด เอาเข้ากองกลาง เหมือนยุคพระพุทธเจ้าเลยพระพุทธเจ้านี่สงฆ์ ไปบิณฑบาตมาได้ลาภโดยธรรมก็เอามารวมกองกลางกันหมดเลย เพราะมันทำได้แต่เฉพาะสงฆ์สารณียธรรม ไม่ใช่สาธารณโภคีของสมัยพระพุทธเจ้ายุคทาสยุคสมบูรณาญาสิทธิราช ยุคที่ไม่รู้จักสิทธิมนุษยชนอะไรมันก็เลย ทำไม่ได้แต่ยุคนี้มันทำได้ พวกเราจึงเกิดสังคมหมู่สาราณียธรรมหก ได้ลาภมาโดยธรรมแล้วก็มาอยู่รวมกันเป็นสังคม ต่างก็มีทิฏฐิสามัญญตาศีลสามัญญตาโอ้ ยืนยันของธรรมยืนยันธรรมะของพระพุทธเจ้าว่า มีผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ตราบใด โลกไม่ว่างจากพระอรหันต์